อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินประกอบพิธีอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาสณวัดพระอารามหลวงกวิศรารามราชวรวิหารจังหวัดลพบุรีค่ะ นายปราโมทยาใจอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเป็นประธานประกอบพิธีอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2566 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาสณวัดกวิศรารามราชวรวิหารโดยมีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจและพุทธศาสนิกชนร่วมถวายผ้าพระกฐินพระราชทานที่วัดกวิศรารามราชวรวิหารพระอารามหลวงชั้นตรีตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งในปีนี้ได้ยอดเงินบำรุงพระอารามหลวงจำนวนกว่า 1,500,000 บาท สำหรับกฐินพระราชทานเป็นผ้าพระกฐินพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินและเครื่องกฐินแก่พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารส่วนราชการหน่วยงานสมาคมหรือเอกชนให้ไปทอดยังพระอารามหลวงต่างๆทั่วประเทศเพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์และอนุเคราะห์พระภิกษุผู้ทรงคุณที่มีจีวรชำรุดโดยเทศกาลทอดกฐินจะกำหนดระยะเวลาการถวาย1เดือนคือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11ไปจนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12